ด่วนคืนนี้เตรียมขนของพายุฝนฟ้าคะนองหนักแรงตอนล่างพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันเสาร์ที่สามธันวาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเตรียมขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนล่างบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในคืนนี้จะเริ่มมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาจากหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างจะเคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างและจะเคลื่อนตัวจากนั้นลงสู่บริเวณพื้นที่อ่าวไทยตามลำดับนะครับซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในหลายพื้นที่ขอให้เตรียมตัวรับมือนะครับในคืนนี้ซึ่งสอดคล้องกับประกาศแจ้งเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่แปดเรื่องคลื่นลมแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะกระทบตั้งแต่ในคืนนี้เป็นต้นไป สามถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างในระยะต่อไป ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ซึ่งนะครับจะส่งผลทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ สามถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งหรือ Storm Surge ส่วนชาวเรือขอให้ระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง สามถึงสี่ ธันวาคมขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิด โดยแอดมินจะพามาตรวจสอบเรดาร์ตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับตั้งแต่ในคืนนี้ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป บ้านนาสาร ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร พระแสง หนึ่ง มิลลิเมตร ฉวาง ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ท่าศาลา สาม มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร บ้านกลอง สองจุดเก้า มิลลิเมตร ทุ่งสง หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร เขาพนม หนึ่ง มิลลิเมตร กระบี่ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร พังงา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ท้ายเหมือง หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ภูเก็ต ห้าจุดสอง มิลลิเมตร บ้านสาลาด่าน สามจุดหก มิลลิเมตร สี่เก้า หกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร บ้านทุ่งยางงาม สี่จุดสาม มิลลิเมตร ชะอวด แปดจุดสาม มิลลิเมตร ทุ่งสง หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร บ้านกลอง สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช สอง มิลลิเมตร บ้านหนองบอน แปดจุดแปด มิลลิเมตร ระโนด สิบเอ็ดจุดสาม มิลลิเมตร พัทลุง สิบจุดห้า มิลลิเมตร บางแก้ว เก้าจุดแปด มิลลิเมตร บ้านพังเผา เก้าจุดห้า มิลลิเมตร ควนเนียง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร สงขลา หกจุดเจ็ด มิลลิเมตร หาดใหญ่ สี่จุดแปด มิลลิเมตร ควนโดน สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร บ้านไสใหญ่ ห้าจุดสี่ มิลลิเมตร อ่าวโมแล สามจุดเจ็ด มิลลิเมตร สตูล สอง มิลลิเมตร บ้านคลองแงะ สามจุดห้า มิลลิเมตร จะนะ สี่จุดห้า มิลลิเมตร นาทวี สาม มิลลิเมตร สะเดา หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร สะบ้าย้อย สอง มิลลิเมตร ปัตตานี สี่จุดห้า มิลลิเมตร ปานาเระ สี่จุดห้า มิลลิเมตร ยะลา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร บ้านโลทู สองจุดสาม มิลลิเมตร รือเสาะ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร บ้านบันนังสตา หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร และนราธิวาส หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ต่อไป ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนในคืนนี้ จะเน้นบริเวณพื้นที่ขนอม สามจุดแปด มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช สี่จุดหก มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ สองจุดแปด มิลลิเมตร กระบี่ ห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ภูเก็ต เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร บ้านสาลาด่าน หก มิลลิเมตร ตรัง สองจุดแปด มิลลิเมตร ชะอวด เก้า มิลลิเมตร พัทลุง เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร หาดใหญ่ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร ปัตตานี หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร ยะลา ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร และนราธิวาส หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ หัวหิน ห้าจุดแปด มิลลิเมตร ประจวบคีรีขันธ์ หกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ทับสแก สี่จุดห้า มิลลิเมตร บางสะพานน้อย หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร ชุมพร หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร หลังสวน หกจุดสาม มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี ห้า มิลลิเมตร ขนอม เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร บ้านนาสาร สี่จุดสอง มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ สองจุดสี่ มิลลิเมตร กระบี่ สี่จุดแปด มิลลิเมตร ภูเก็ต สามจุดหก มิลลิเมตร บ้านสาลาด่าน สองจุดสอง มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ชะอวด เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ตรัง หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร พัทลุง สามจุดเจ็ด มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร หาดใหญ่ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร และปัตตานี ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ต่อไป สามนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน หัวหิน สองจุดแปด มิลลิเมตร ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร บางสะพานน้อย แปดจุดสาม มิลลิเมตร เกาะสอง สี่จุดเก้า มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี สิบสามจุดเก้า มิลลิเมตร บ้านแม่หาด สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ตะกั่วป่า สอง มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช สิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ภูเก็ต หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร ตรัง หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร หาดใหญ่ สองจุดสอง มิลลิเมตร ต่อไป ห้านาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเคลื่อนที่เข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ สองจุดสาม มิลลิเมตร ทับสแก ห้าจุดห้า มิลลิเมตร บางสะพานน้อย เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร ชุมพร สิบสามจุดสาม มิลลิเมตร เกาะสอง สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร หลังสวน สิบเก้าจุดเจ็ด มิลลิเมตร ท่าชนะ สิบหกจุดหก มิลลิเมตร คุระบุรี เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตร ตะกั่วป่า หกจุดสอง มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ขนอม สิบจุดแปด มิลลิเมตร บ้านนาสาร สามจุดเก้า มิลลิเมตร พังงา สองจุดสี่ มิลลิเมตร ภูเก็ต สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร กระบี่ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช ห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตร ชะอวด หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร บ้านสาลาด่าน สองจุดสี่ มิลลิเมตร พัทลุง สองจุดสอง มิลลิเมตร หาดใหญ่ สี่จุดสี่ มิลลิเมตร ปัตตานี หกจุดสอง มิลลิเมตร และนราธิวาส สองจุดห้า มิลลิเมตร ต่อไป เก้านาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม ประจวบคีรีขันธ์ สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร บางสะพานน้อย แปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร เกาะสอง สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตร บ้านแม่หาด สิบสองจุดสาม มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี เจ็ด มิลลิเมตร ตะกั่วป่า ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช สี่จุดแปด มิลลิเมตร ตรัง สอง มิลลิเมตร และหาดใหญ่ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร ต่อไป สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณประจวบคีรีขันธ์ สองจุดสอง มิลลิเมตร ทับสแก ห้า มิลลิเมตร บางสะพานน้อย สิบสามจุดแปด มิลลิเมตร ชุมพร สิบห้าจุดหก มิลลิเมตร เกาะสอง แปดจุดเก้า มิลลิเมตร หลังสวน สิบเอ็ดจุดหก มิลลิเมตร ท่าชนะ สิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตร คุระบุรี หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ตะกั่วป่า หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี สี่จุดสอง มิลลิเมตร ขนอม เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร บ้านนาสาร สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตร พังงา หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ สองจุดเก้า มิลลิเมตร กระบี่ สองจุดแปด มิลลิเมตร ภูเก็ต สองจุดห้า มิลลิเมตร บ้านสาลาด่าน หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ตรัง สอง มิลลิเมตร ชะอวด สามจุดเก้า มิลลิเมตร พัทลุง สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร หาดใหญ่ สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ปัตตานี สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ยะลา ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร และนราธิวาส ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์อากาศประจำวัน โดยในวันนี้นะครับ ในคืนนี้ สาม ธันวาคมจนถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มต่ำในช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งนะครับแนวโน้มที่เกิดจากฝนตกหนักถึงหนักมากจากหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมผ่านภาคใต้ทางตอนล่างซึ่งนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำ จะทวีกำลังแรงขึ้นบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียและจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ทางตอนล่างลงสู่ทะเลอันดามันในวันพรุ่งนี้ สี่ถึงห้า ธันวาคมดึงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือให้ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทะเลอ่าวไทยทางตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือเรือเล็กอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคมส่วนประเทศไทยทางตอนบนจะถูกปกคลุมด้วยบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมซึ่งมีกำลังปานกลางจากประเทศจีนทำให้บริเวณประเทศไทยทางตอนบนอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะครับ ซึ่งภาคเหนือในช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นเข้ามาอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียสและจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียสและจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนภาคกลางจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนพื้นที่ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้ตลอดทั้งช่วงนะครับอาจจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้จะมีฝนเข้ามาต่อเนื่อง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง และหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ ในช่วงนี้ สี่ถึงห้า ธันวาคม และอีกช่วงคือประมาณวันที่ แปด จนถึง เก้า ธันวาคม และจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคใต้ สอง ช่วงนะครับ ส่วนฝนจะมีเข้ามาได้ตลอดทั้งช่วง หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ